เพราะนั้นเองต้องขอสวัสดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด พิจิตรนะครับ ที่เล็งเห็นยาท่านสุรศักดิ์ นคพันธ์นะครับได้มอบหมายได้แต่งตั้งเพียงแต่ส่วนหนึ่งแล้วอาจจะมีช่องทางอาจจะเยียวยาไปได้หลายช่องทางอาจจะไปเดือนแล้วนะครับที่ได้นำเข้าไปร่วมโครงการกับทางรัฐบาลแล้วยังไม่ออกมาได้ไหมถ้ามันไม่ผิดเงื่อนไขแต่ตรงนี้มันก็ยังมาติดที่ว่าต้องมี
เรื่องนี้นะครับเพราะว่าราคาข้าวมันก็อยู่ปกติมันอย่าหวังที่จะได้มากนะก็อยู่ระหว่างประเด็นในแค่ข้อกฎหมายนะครับส่วนเรื่องข้าว ที่อยู่เนี่ยอตก.รับผิดชอบหรือโรงสีรับผิดชอบ อันนี้เป็นข้อกฎหมายซึ่ง
อนุกรรมาธิการที่แต่งตั้งขึ้นมาเนี่ย หลักๆสำคัญพิเศษก็คือ
อยากจะรู้นะคะว่าอยากถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรหรือว่าทุกท่าน ว่ามีเงินส่วนไหนไหมของประเทศไทยเนี่ยหรือจังหวัดพิจิตรเนี่ย ที่ว่าจะช่วยเยียวยาก่อนที่ท่านจะตรวจสอบกันว่าใครผิดใครถูกดิฉันอยากให้ขอให้มีงบส่วนไหนไหมให้ช่วยมาก่อนได้ไหมคะ เพราะดิฉันต้องทำนาแล้วก็เสียดอกเขา
จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาเฉพาะหน้าหนี้นอกระบบ
ที่อยู่ในโรงสีนี่ออกไปก่อน แล้วเอาเงินไปไว้ที่ไหนสักที่นึงเอาไว้ที่ศาลก็ได้เพื่อที่จะ ไม่ให้มันเสียหายไปมากกว่านี้
4,000ของคนไม่ใช่
ข้าวที่อยู่ในโรงสีเองเนี่ย ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าใครคนรับผิดชอบ ว่าอตกหรือโรงสีเป็นคนรับผิดชอบ เพราะว่าถ้าสรุปได้เราก็คงส่งเรื่องนี้ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นปปงนี่ว่าเราจะหาวิธีช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยโดยการนำข้าวเนี่ยที่มันมีเนี่ยที่จะไปดูมีประมาณเท่าไหร่ เอามาทำไมจะเอามาระบายได้นะครับ แต่มันก็ยังติดที่ข้อกฎหมายนะครับ